แต่ถ้าเกิดถามผมเองว่าตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยเคยถอดจอมาใช้กี่ครั้ง ศูนย์ ศูนย์ บอกตามตรงครับแทบจะเป็นศูนย์คือเอาจริงลักษณะการออกแบบเขาทำออกมาคล้ายกันนะครับคือเปลี่ยนจากลักษณะจอที่ถอดได้ให้เป็นจอพลิกได้แทน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมบนโต๊ะเนี่ยมีโลโก้ Microsoft เต็มไปหมด เพราะนี่คือการรีวิวนะครับตัวของ Surface Laptop Studio หลังจากลองใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับกับ Form Factor รูปแบบใหม่ที่ทาง Microsoft นำเสนอออกมานะครับจากเดิมมี Surface Pro มา Surface Book และนี่คือดีไซน์ใหม่ล่าสุดกับ Laptop Studio ครับนี่ครับผมกางหน้าจอปกติแล้วพลิกไม่สิเรียกว่าหักดีกว่าหักจอ <laughs> หักออกแบบนี้แล้วครับแล้วก็มาวางตึ๊กเป็นลักษณะเหมือนกับแท็บเล็ตมีแค่ตัว trackpad นะครับนี่ครับพอเลื่อนมาสนิทกับตัวคีย์บอร์ดแบบนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับแท็บเล็ตเลยครับนี่คือความหลากหลายของ Surface Laptop Studio ครับก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับพูดถึงความพิเศษของเจ้า Surface Laptop Studio กันก่อนครับและค่อยไปต่อที่เรื่องประสบการณ์การใช้งานนะครับจากประสบการณ์ของผมเองที่ใช้ Surface มาหลายรุ่นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ Surface Pro มา Pro X ที่บางเบานะครับพกสะดวกแบตดีมากๆแล้วก็มาที่ Surface Book นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดที่ทาง Microsoft ได้เคยจัดสเปคเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะหยุดลายผลิตไปแล้วกลายมาเป็น Surface Laptop Studio นั่นเองครับดีไซน์ของ Surface Laptop Studio นะครับผมรอบนี้ก็จะมาเป็นบอดี้ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าด้านล่างเห็นว่ามีการออกแบบให้มีส่วนของช่องระบายอากาศครับโดยข้างในก็จะมีทั้งตัวพัดลมนะครับแล้วก็ซิงค์ในการระบายความร้อนออกมานั่นเองเพราะว่าเจ้า Surface Laptop Studio เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Dedicated GPU ด้วยนะครับผมมีใช้เป็น RTX 3050 ในรุ่น Core i7 นะครับส่วนถ้าเป็น Core i5 ดีไซน์เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าจะได้เป็นการ์ดจอ Intel Iris Xe ซึ่งถ้ามองจากด้านข้างครับจะเห็นว่ามีความแปลกประหลาดนะครับดูมันเป็นแบ่งเป็นกับ3 layer นะครับทั้งส่วนของ top ด้านบนนะครับหน้าจอแล้วก็ส่วนของ body แล้วก็มีด้านล่างสุดอีกนะครับมีความเว้าแหว่งนิดหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ได้เว้าแหว่งเป็นดีไซน์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของ Surface Slim Pen 2 เนี่ยสามารถจะมาแปะที่ตรงนี้นะครับเพื่อทำการชาร์จแบตให้กับตัว Surface Slim Pen ได้แม้ว่าตัวเครื่องจะดูมีพื้นที่ให้ใช้งานเหลือเฟือนะครับแต่ว่าพอร์ตในการเชื่อมต่อเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีแค่ Thunderbolt 2 พอร์ตนะครับเป็น Thunderbolt 4 ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Surface Connector ครับผมพร้อมกับช่องหูฟัง 3.5 ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้เลยสำหรับพอร์ตการใช้งานนะครับ ส่วนหน้าจอครับจะเป็น Pixel Sense Display นะครับผมรองรับทั้งการสัมผัสแล้วการใช้ตัว Surface Slim Pen ขนาดหน้าจอ 14.4 นิ้วนะครับ ความละเอียด 2400 คูณ 1600 นะครับ แล้วก็มีอัตรา refresh ที่ 120 Hz ในส่วนของการวาง layout คีย์บอร์ดครับ ตัวนี้ก็เป็น full size นะครับ แต่ว่าความสูงของแป้นอาจจะแคบนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดสังเกตครับ Microsoft ออกแบบตัว trackpad เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ ถ้าเกิดจะลองวัดจากสายตาคร่าวๆเนี่ยแทบจะเป็นการแบ่งครึ่งๆระหว่างตัว trackpad กับคีย์บอร์ดเลย ในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ ระยะการพิมพ์ระหว่างนิ้ว Travel Key โอเคนะครับ แต่ว่าความลึกของคีย์ในการพิมพ์นะครับ มันไม่ได้ลึกมาก ความรู้สึกประมาณพิมพ์บน Type Cover ของ Surface นี่แหละ ในส่วนของแถว Function Key นะครับ ก็มีคีย์ลัดในการเปิดปิดแสงตัวของคีย์บอร์ดครับ Backlit นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็มีปุ่ม Power ครับที่โยกสลับมากับปุ่ม Delete หรือปุ่มลบด้วย อันนี้ก็คือทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็สะดวกกว่า เพราะบางรุ่นเนี่ยชอบเอาปุ่ม power ไว้ขวาสุดมุมบนนะครับ บางทีก็จะกด delete ก็ไปแตะโดน อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ป้องกันเรื่องนั้นมาให้ ในส่วนของ CPU ของ Surface Laptop Studio นะครับ ก็ใช้เป็น Core i5 Gen 11 นะครับ กับ Core i7 Gen 11 ส่วนของ RAM นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 16 GB นะครับ โดยจะมีตัวท็อปสุดคือความจุ 1 TB ของ Core i7 เนี่ย จะเป็น 32 GB ส่วนของ SSD นะครับ โมเดลในบ้านเราเนี่ยจะมีให้เลือก 3 สเปคครับ คือ 256 512 แล้วก็ 1 TB นะครับ ส่วนลำโพงก็มาพร้อมกับระบบเสียง Quad Omnisonic นะครับ รองรับ Dolby Atmos การเชื่อมต่อก็เป็น Wi-Fi 6 นะครับ พร้อมกับ Bluetooth 5.1 ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ Surface Laptop Studio เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชัน Core i5 ครับอยู่ที่ 1.74 กิโลกรัม ส่วนเวอร์ชัน Core i7 ที่มี RTX มาให้ด้วยเนี่ยอยู่ที่ 1.82 กิโลกรัมครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของประสบการณ์การใช้งานกันบ้างนะครับ ตัวของ Surface Laptop Studio เนี่ยมันก็จะมีลักษณะ ตัวเครื่องงานดีไซน์นะครับที่เหมือนกับแล็ปท็อปทั่วไปเลย คือเราสามารถจะวางบนโต๊ะกางขึ้นมาพิมพ์งานได้ปกตินะครับผม และการใช้งานในโหมดของแล็ปท็อปจริงๆจังๆ ก็คือการวางบนตัก เวลาผมไปประชุมหรือว่าไปงานครับเปิดตัวเนี่ยมันก็ยังสามารถวางบนตักแล้วก็พิมพ์แบบนี้ได้ เพราะว่าน้ำหนัก balance ของตัวเครื่องนะครับมันอยู่ที่ครึ่งล่างนะครับไม่ได้เหมือนกับพวก Surface Pro ที่น้ำหนักส่วนมากจะไปตกอยู่ที่ตัวหน้าจอที่ภายในมันจะมีพวกแผงวงจร CPU แล้วก็แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นการใช้งานมันจะคล้ายกับพวกแล็ปท็อปหรือว่า Surface Laptop มากกว่าครับ รวมถึงนะครับเวลาที่เรานอนอยู่บนเตียงดูทีวี บางทีมีงานเข้ามา ก็อาจจะมีบางจังหวะคงไม่ได้ลุกขึ้นมานะครับ ไม่ได้หาโต๊ะอะไรมาวางเป็นเรื่องไม่ราวหรอก ผมก็นอนพิงหมอนนี่แหละ แล้วก็ชันขาขึ้นมาครับ วางตัวนี้บนหน้าขา แล้วก็สามารถพิมพ์งานได้แบบนี้ นึกออกใช่ไหมครับ หลายคนน่าจะเคยทำกันนะ ตัวนี้ก็สะดวกกว่า ถ้าเกิดเทียบกับพวก Surface Pro อันนั้นเนี่ยคือไม่สามารถจริงๆนะครับ ลักษณะการออกแบบของมันเนี่ย คุณต้องวางบนโต๊ะเท่านั้นอ่ะ จะวางบนหน้าขาพิมพ์ก็ลำบาก เพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะครับ ในตัวของ Type Cover แล้วก็องศาในการกางขาตั้งของหน้าจอด้วย นอกจากการใช้งานเป็นแล็ปท็อปนะครับ ตัวของ Surface Laptop Studio เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่เรียกว่า Flip Down นี่คือชื่อทางการเขาครับ คือมันสามารถจะ flip ออกมาได้ ลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งโครงสร้างมันเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับโครงสร้างก็จะมี สายแพรนะครับอยู่ในนี้ประมาณ 1 2 3 4 มีด้วยกัน 4 จุดนะครับก็เห็นว่าซีลมาเป็นอย่างดีนะครับผมเพื่อป้องกันปัญหาในการใช้งานแล้วก็เวลาที่เราพับกางบ่อยๆนั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถจะพับมาอีกฝั่งหนึ่งได้เพื่อที่จะอะไร เวลา present งานครับ จากผมนั่งทำงานอยู่แบบนี้บางทีผมนั่งทำงานนะครับอาจจะมีพวกงาน artwork ใช่ไหมทำ layout แล้วก็อยากจะ present ให้เพื่อนหรือคนอื่นดูอีกฝั่งหนึ่งก็พลิกปุ๊บ ครับหน้าจอก็กลับให้เลยอีกฝั่งนึงก็เห็นข้อมูลได้ทันทีนะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการจะมาสุมหัวกันรุมดูเราก็พับลงมาแบบนี้ได้ครับปั๊บ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วนะครับซึ่งมุมนี้นะครับจริงๆแล้วก็จะมีเรื่องขององศาในการใช้งานด้วยนะครับเห็นว่าเวลาเราพับลงมาเป็นลักษณะของตัวแท็บเล็ตครับหรือเป็นตัว pad mode เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นองศาที่น่าจะเหมาะพอดีเป๊ะเลยกับการใช้เรื่องของตัว Surface Slim Pen นะครับกับการ ออกแบบหรือ drawing นะครับรวมถึงการจดโน้ตด้วยเพราะองศามันจะเป็นลาดลงมาฝั่งนี้ไม่ได้เป็นแบนเรียบไปเลยนั่นเองและพอ flip down ตัวหน้าจอลงมาแบบนี้นะครับเราสามารถจะเอาไปดูหนังเปิดโหมด Movie ดูสตรีมมิ่ง Netflix โอเคหรือเปล่านะครับแต่น้ำหนักของมันเนี่ย1กิโลครึ่งเกือบ2กิโลนะครับคงไม่ได้เหมาะการที่จะมาถือเพื่อรับชมอะไรพวกนี้นะครับอย่างดีก็อากางหรือวางแล้วก็พลิกมาเป็นโหมดที่มันเหมาะกับการดูคอนเทนต์ก็คือจะเป็น layout ประมาณนี้นะครับที่เป็นลักษณะกางออกมาครึ่งเดียวแล้ววางคร่อมตัวคีย์บอร์ดไปที่โหมดนี้นะครับจะมีแค่องศาเดียวคือมันจะมีตัวแม่เหล็กล็อกกับตัวนี้อยู่ ปึ๊ก นะครับจะไม่สามารถเอียงหรือหงายได้มากกว่านี้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการดึงตัวหน้าจอให้เข้ามาใกล้เรามากขึ้นนั่นเองเมื่อพับจอมาครึ่งนึงนะครับโหมดนี้อาจจะเหมาะกับงานพวกดีไซเนอร์นะครับที่อาจจะมีการใช้งานตัว trackpad ร่วมกับตัว Slim Pen โดยตัว trackpad นะครับก็รองรับระบบ Multi Touch พร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ Precision Haptic Feedback ก็คือมันจะไม่ได้เป็นตัวแป้น trackpad ที่กดได้นะครับแต่ใช้ความรู้สึกเหมือนกับเรากดลงไปนั่นเองถ้าเกิดลองเทียบเสียงกันเนี่ยอันนี้ไม่มีเสียงเลยนะแต่รู้สึกว่ามันสั่นเหมือนกดจริงๆแต่ว่าฝั่งตัว Surface Book ผม นี่คือกดไงมันคือกดลงไปอะนะแล้วถ้าเกิดถามผมว่าชอบไม่ชอบอะไรใน Surface Laptop Studio บ้างนะครับต้องบอกว่าแวบแรกเห็นตอนเปิดตัว Microsoft เอามาโชว์นะครับโอ้โหโดนมากอยากได้นะครับแต่พอเปิดตัวไปสักระยะหนึ่งเริ่มโชว์เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเอ้าทำไมกลายเป็นว่าแทนที่มันจะอัปเกรดจากตัว Surface Book ขึ้นไปนะครับกลายว่าบางอย่างถูกลดทอนออกไปครับตัวช่องอ่าน SD card ไม่มีแล้วหายไปเลยพอร์ต USB Type A ติดมาให้อันนึงก็ยังดีนะ อันนี้คือไม่มีเลยนะครับ เป็น Thunderbolt 2 พอร์ตที่เป็น Type C นะครับที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแค่ช่องฟัง 3.5 กับตัว Power Adapter เท่านั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกขัดเวลาใช้งานครับก็คือตัวโหมดที่จะแปลงให้มันกลายเป็นกึ่งแท็บเล็ตนี่แหละ เพราะว่าการดีไซน์พวกปุ่มต่างๆนะครับของ Surface Laptop Studio นั้นไม่มีเผื่อเหลือให้เรากดได้เลย นี่ครับ อย่างเช่นถ้าคุณจะเปิดโหมดนี้นะครับ แล้วก็เปิดพวกดูหนังสตรีมมิ่งต่างๆ อยากจะเพิ่มลดเสียง ไม่มีให้กดนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรเลยรอบตัวเครื่องคือเนียน clean มากๆ การควบคุมทุกอย่างนะครับ มันถูกเก็บไว้บนแป้นคีย์บอร์ดหมดเลยไง จะเพิ่มลดเสียงอะไรยังไงนะครับ อยู่บนคีย์บอร์ดทั้งหมด คือถ้าเกิดจะลองเทียบกับตัวของ Surface Book Series นะครับ ตัวเนี้ยดีไซน์ เหมือนกับโน้ตบุ๊กแล้วก็มีลักษณะของการพับ โค้งแบบนี้คือเป็น signature ของตัว Surface Book นะครับ ให้ลักษณะเหมือนกับสันหนังสือ เวลาจับถืออะไรแบบนี้ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักของมันนะคงไม่มีใครมาถือแบกกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าน้ำหนักมันเกิน 2 กิโลขึ้นไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ Surface Book เนี่ยมันก็ออกแบบมาให้แปลงเป็นแท็บเล็ตด้วยการแยกร่าง ก็คือสามารถจะกด eject นะครับที่ตัวแป้นคีย์บอร์ด แล้วก็ทำการดีด ตึ๊กขึ้นมา คราวนี้ก็ดึงออกมาได้แล้ว นี่นะครับ ก็จะได้เป็นแท็บเล็ตนี่ครับคือต้องบอกนะครับว่านี่คือเบาเลยนะครับเนี่ย มันเบาเลยอะเวลามาถือใช้งานเป็นแท็บเล็ตนะครับ น้ำหนักดีกว่า แล้วก็มีปุ่ม power เปิดปิดจอ แล้วก็เพิ่มลดเสียงได้ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ Surface Book นั้นทำได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมเองว่าตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยเคยถอดจอมาใช้กี่ครั้ง ศูนย์ บอกตามตรงครับ แทบจะเป็นศูนย์คือเอาจริงลักษณะการออกแบบเขาทำมาคล้ายกันนะครับ คือเปลี่ยนจากลักษณะจอที่ถอดได้ ให้เป็นจอพลิกได้แทน คือนี่ถ้าเกิดถามว่าอยากจะ drawing เขียนทำเหมือนกันได้ไหมทำได้ครับ เราก็แค่สลับด้านครับแบบนี้ ประกอบร่างลงไป ไอ้ประกอบผิดหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันทำไม่ได้ครับ ล็อกด้วย ล็อกปั๊บพลิกมาแบบนี้ คุณก็สามารถใช้ตัวของ Surface Pen นะครับ รุ่นเวอร์ชันแรกๆอ่ะมันจะเป็นแบบกลมๆนะครับเนี่ยครับจอก็หมุนตามมาด้วยเห็นป่ะ แล้วก็เขียนจดได้เหมือนกัน เห็นไหม ก็จะเหมือนกันเลยปั๊บ นี่ก็จะเป็น2สีพี่น้องประมาณนี้นะครับผมก็บอกว่าแอบเสียดายเหมือนกันที่ทาง Microsoft นะครับ ยุติ Line Up ของตัว Surface Book ไปแล้วใช่ไหมผมคิดว่าน่ายุติไปเลยนะครับ ก็มาผลักดันตัวของ Surface Laptop Studio ขึ้นมาแทนนะฮะ ถึงเวลาก็จะกด eject แล้วก็ดึงออก แน่นแน่นแน่น แล้วก็เสียบกลับคืนเข้าไป นี่ครับแล้วก็ทำการล็อกด้วยความตัว Surface Book นะครับมันมีขนาดใหญ่กว่ามีฮาร์ดแวร์อยู่ 2 ส่วน แบตเตอรี่มี 2 ก้อน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยโดยรวม Surface Book เนี่ยยังโอเคกว่าตัวของ Surface Laptop Studio ครับ เพราะว่าตัวของ Surface Laptop Studio นะครับถึงแม้ว่าทาง Microsoft เขาจะเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้ประมาณ 19 ชั่วโมงนะครับในเวอร์ชัน Core i5 แต่เอาจริงๆมันไม่ถึงหรอกครับ ประมาณ 10 ชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทาง Microsoft เขาทดสอบอะไรแบบไหนยังไงเหมือนกันนะครับ ปิด Wi-Fi เลยไหม เปิดดูหนังอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่จากความรู้สึกของเองที่ลองใช้งานมานะครับผมก็ยังรู้สึกชอบเรื่องของตัวเครื่องดีไซน์ form factor ที่มันแปลกดี ไม่เหมือนใครจริงๆครับเดี๋ยวดูดิ เห็นไหม ออกแบบมาแบบนี้ใครจะคิดว่า Microsoft จะกล้าทำอะไรแปลกๆออกมานะครับ แต่คาดว่าตัวของ Laptop Studio เนี่ยน่าจะมากันอย่างน้อยก็ 2-3 รุ่นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าประสบการณ์โดยรวมชอบไหมเป็นยังไงบ้างกับที่ลองใช้งานมาครับก็ต้องบอกว่า Laptop Studio เนี่ยผมชอบเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะมันพับจอได้มีสายแพร moving part เยอะเกินไปหรือเปล่าจะมีปัญหาทีหลังไหม อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับเรื่องของเช็คเครื่องการรับประกันนะครับ Microsoft ในบ้านเราก็ประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็ปกติแล้ว Microsoft เป็นประกันแบบที่ว่า เคลม ก็คือเปลี่ยนใหม่นะในไทยไม่ซ่อมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้งานไปแล้ว ช่วงท้ายๆประกัน เจอปัญหาเจอนั่นเจอนี่ ก็เอาไปเคลมเลยครับ ได้เครื่องใหม่มาใช้งานแทนแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันก็มีจุดดีจุดด้อยอยู่บางอย่าง ก็ไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชั่นถัดไปจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวก็ชอบเรื่องของขนาดหน้าจอที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ 14.4 นิ้วนะครับผม แล้วก็ขอบหน้าจอบางลงทำให้ form factor มันเล็กลงด้วย ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ผมพกง่ายกว่าครับ ตัวนี้ 15 นิ้ว แล้วก็ขอบหน้าจอหนา ตัวเครื่องก็หนักอีกต่างหากครับ เพราะฉะนั้นเวลาแบกเนี่ย อันนี้พกง่ายสบายกว่าครับ กับ Surface Laptop Studio ครับ ส่วนราคาของ Microsoft Surface Laptop Studio นะครับ อันนี้ในบ้านเราก็วางจำหน่ายทั้งหมด 4 รุ่น 4 สเปคด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่เวอร์ชัน Core i5 นะครับ SSD 256 ราคาอยู่ที่ 56,590 นะครับ ส่วนเวอร์ชัน Core i5 512 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 63,900 บาท ส่วน Core i7 นะครับ รุ่นเริ่มต้นจะเป็น SSD 512 นะครับ ได้อัปเกรดตัวของการ์ดจอนะครับ เป็น RTX 3050 Ti ราคาอยู่ที่ 74,900 บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับผมจะเป็น1 TB ราคาอยู่ที่ 96,900 บาทครับ ส่วนใครที่มีคำถามครับ สนใจอยากรู้ตรงไหนเกี่ยวกับ Surface Laptop Studio นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ หรือจะเป็น Surface ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นมาหลายรุ่นแล้วก็สามารถสอบถามมาได้เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ